สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดี
ะ
ะ
ค่ะ
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่กับน้องที่สอบได้คะแนนเต็มของระดับชั้นป ห้า ป หก อ่าชื่ออะไรครับ
ผมชื่อเด็กชายสระเนติธนากูลครับ
อ่าอยู่โรงเรียนอะไรครับ
โรงเรียนพระไทยอุดมศึกษาครับ
อ่าค่ะ มีการเตรียมตัวยังไงบ้างคะในการสอบครั้งนี้
ก็ให้น้องฝึกทำโจทย์นะคะ แล้วก็แต่ตั้งแต่ฝึกตอนเขาเล็กๆเนี่ยใช้วิธีนี้ค่ะ ก็คือว่าดูว่าตรงจุดไหนที่น้องเขาถนัด เราก็ส่งเสริม เช่น อย่างน้องเนี่ยสังเกตดูว่าเขาถนัดด้านอนุกรมอย่างเงี้ยค่ะ ก็ให้เขาหัดทำอนุกรมจนกระทั่งมีความเชี่ยวชาญในด้านอนุกรมอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วก็สมมติเขาเชี่ยวชาญอนุกรมแต่ปสามปสี่เนี่ย มันก็จะใช้ได้จนถึงปห้าปหกอะค่ะ แล้วพอต่อไปก็เปลี่ยนเป็นเรื่องๆไปอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่ามันก็ใช้ประโยชน์ได้ดี ถ้าจะนับว่านี่เป็นเคล็ดลับนะ <laughs> ค่ะ
อืมแล้วใช้เวลานานแค่ไหนคะในการเตรียมตัว
ก็ไม่ค่อยนานมากนะคะ <laughs> เพราะว่าเชนเนี่ยเขาจะเรียนก็เรียนแบบว่าให้แบ่งเวลานะคะ มีเรียน แล้วก็มีเล่น มีออกกำลังกายเนาะ ก็เตรียมประมาณเท่าไหร่อะลูกประมาณสิบกว่าวันเนาะใช่ไหม
ว่ามากกว่านะ
อ่ะมากกว่า <laughs> ก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆ
เท่าไหร่เท่าไหร่อ่ะ
น่าจะประมาณสองอาทิตย์นะ
นะคะ
ประมาณสองอาทิตย์
ประมาณสองอาทิตย์
แล้วมีเทคนิคอะไรบ้างคะในการสอบ
เทคนิคก็ความรู้เขาก็มันเหมือนพวกวิธีพวกคณิตศาสตร์นี่มันต้องสะสมมานะคะ
ของเชนนะคะ
อืม
คือเราต้องค่อยๆสะสมมา ถ้าเกิดว่าก็เป็นความรู้เอาของเก่ามาด้วยนะคะ ต้องมีความรู้เก่า แล้วก็ถ้าเอ๋หนังสือเนี่ย พวกแนวข้อสอบที่อาจารย์ให้ทำเนี่ย มันก็จะเป็นแนวด้วย แล้วก็ดูตามนั้น ถ้าไหนไม่เข้าใจก็ก็ฝึกให้ให้ถนัดมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ แล้วที่โรงเรียนชีเนี่ยเขาก็มีช่วยอาจารย์เขาช่วยสอนทางด้านชาวด้วยเนาะลูกเนาะใช่ไหม
อืมอ่ามีความรู้สึกยังไงบ้างครับในการสอบครั้งนี้
ก็ผมก็รู้สึกดีใจและภูมิใจมากครับที่ได้รับเหรียญทองและขอฝากเอาไว้ว่าความรู้ไม่ได้มีอยู่ในแค่หนังสือเรียนอย่างเดียว เราสามารถหาความรู้ได้จากพวกหนังสือการ์ตูนความรู้ได้ด้วย
อ่าขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ <laughs>